สวัสดีครับทุกคน วันนี้เข้าสู่วันที่ 16 แล้วนะครับ ก็วันที่ 16 ของ Challenge 365 วันนะครับ หวังว่าเสียงจะได้ยินชัดเจนนะครับ เพราะผมเองก็พูดไม่ค่อยชัดอยู่แล้วนะครับ ก็เลยต้องเอาไมค์มาจ่อแบบนี้นะครับ โอเค วันนี้นะครับเรา <sighs> พูดแล้วก็เขินว่ะ คือเมื่อวานอ่ะผมบอกว่าผมจะไปปั่นจักรยานใช่ป่ะ แต่รู้ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่ตื่นครับ <laughs> ลืมตั้งนาฬิกาปลุก โอ้โห คือ หรือว่า ปลุกแล้วมันไม่ได้ยินนี่แหละนะครับ ก็เมื่อคืนกินตีน้อยเสร็จกว่าจะทำอะไรเสร็จก็ตีหนึ่งใช่ไหม ที่อัดวิดีโอเสร็จก็บอกว่าจะรีบไปนอนน่ะ คิดไว้แล้วตื่นมาทำไมมันรู้สึกว่ามันไม่ง่วงแปลกๆนะครับ ก็ตื่นมา 6:30 เอ้ยซวยเลยนะครับ ก็ขอโทษขอโพยรุ่นพี่ไปแล้วนะครับ ก็นัดเขาไปปั่นแต่ว่าเราไม่ได้ไปอ่ะนะ ส่วนเรื่องของอาหารการกินนะครับ วันนี้ คือแม่งยังไม่ได้ว่ะ ช่วงนี้แม่งเป็นอะไรก็ไม่รู้ ขี้เกียจเฉย นะครับ แม่งแต่เป็นอย่างนี้ปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว แม่ง ต้องเอาหน่อยแล้วว่ะ เพราะว่าวันนี้ กินขนมปังกับเวย์ 2 มื้อก็คือก่อนฝึกขนมปังกับเวย์ หลังฝึกก็ขนมปังกับเวย์ แต่ว่ามื้อสุดท้ายของมื้อ ก่อนนอนเนี่ย มื้อที่3อ่ะเป็นไข่ดาว แล้วก็ข้าว300กรัม โปรตีนถึงอยู่แล้วล่ะ กิน4เองนะเนี่ย โอ้ แย่ๆ นะครับ เอาเป็นว่าอาหารน่ะต่ำ อาหารยังแย่นะครับ ยังกินน้อยไปอยู่เลย ยังกินไม่ครบเลย ส่วนการฝึกวันนี้เล่นขาแบบ เก็บกดอะเก็บกดจาก การเล่นหลังเล่นอะไรน้อยอ่ะเราก็มาใส่ที่ขาแทน นะครับ ขาก็เล่นไม่ได้เยอะเท่าไหร่หรอก แต่ก็เล่นจนหมดแรงเหมือนกัน ก็ เปิดด้วย squat นะครับ หลังตึงไปหน่อยวะ squat วันนี้ไม่ค่อยมันเลยนะครับ100 โลไม่ไหวนะครับ100 โลทำเหมือนสัปดาห์ที่ผ่านมาแม่งไม่ได้นะครับ ก็เลยเล่นเท่าที่ไหวนะครับ แล้วก็ไป ล้างแค้นด้วย single leg นะครับ เป็น split squat นะครับ นั่นแหละครับ ก็ เล่นไป10เซตนะครับ จริงๆผมเล่น12ครั้งนะครับ10เซตด้วยซ้ำ แล้วก็จากนั้นก็ไปเล่นครึ่งกลางขานะครับ หรือว่าเครื่อง abduction นะครับ abduction เล่นอยู่5เซตด้วยกัน20ครั้งถึง15ครั้งนะครับ ก็เล่นจนปวดตูดไปเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็ leg curl ครับ ก็นอนเล่นนะครับ ตะคริวจะกินเว้ย ตอนแรกตะคริวจะกินเว้ยเนี่ย ต้องแบบเล่นเสร็จแต่ต้องยืดอ่ะ เล่นเล่นไปแล้วแบบต้องยืนแล้วยืดอ่ะ โอ้โห ตะคริวจะกินขาหลังเฉย นะครับ จากนั้นก็ไปซูโม่ครับ sumo deadlift ครับ sumo deadlift เนี่ยเล่นตอนแรกอ่ะ ผสานมือก่อนนะครับแล้วก็เล่นเป็น single arm เหมือนกันเล่นทีละข้างนะครับก็บ้าพลังอ่ะแม่งระเบิดอยากระเบิดพลัง <laughs> พอเล่นเสร็จปุ๊บอยากกระโดดยังไม่หมดกระโดดเฉย นะครับไปกระโดดกล่องนะครับกระโดด box 10 ครั้งนะครับโอ้โหโคตรคึกอ่ะ จากนั้น train เสร็จ cardio วิ่งแต่ว่าไม่ได้ถ่ายไม่ได้ตั้งกล้องถ่ายก็วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ30 นาทีวิ่งสลับเดินนะครับก็เดินเร็ว30 วินาทีวิ่ง30 วินาทีทำอย่างเงี้ย5 นาทีแล้วก็เดิน5 นาทีเพราะจุกกินขนมปังนะครับแล้วก็เดิน5 นาทีแล้วก็ทำอีก5 นาทีเนี่ยจนครบ30 นาทีก็โอ้โหหมดแรงกว่านะ พอเล่นเสร็จรอย่อยรอหาอะไรกินยังคิดอะไรไม่ออกก็จะกินอะไรดี เนี่ยไม่ยอมสันดานเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับเนี่ย นิสัยแย่เนี่ยเข้าวันที่16แล้วยังไม่ได้ไม่หาเหวอะไรเลยนะ ก็ นั่นแหละ พอจากนั้นก็ยืดยืดยืดวันนี้ก็สมบูรณ์แบบ perfect เลยแต่ว่าอาหารเนี่ยมาตายตรงที่อาหารจริงๆนะครับก็เดี๋ยวต้องปรับปรุงกันจริงจังแล้วล่ะเดี๋ยวขอไปปรับทัศนคติกับตัวเองก่อนว่าทำไมเกิดอะไรขึ้นทำไมมันทำไม่ได้สักทีวะแต่ว่าก็เลือกกินนะเวลาซื้อก็ กินในช่วงเวลาที่เหมาะสมอ่ะ ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรนะครับแต่ก็ไม่ได้ทำเองจริงๆอยากทำเองซื้ออาหารมาเตรียมหมดแล้วนะข้าวหุงไว้แล้วเรียบร้อยแบ่งถุงละ250เฮ้ยถุงละ150กรัมแต่ว่าไม่ยอมทำกินไม่รู้เป็นหาอะไรมันนะครับก็ไม่ดีเลยนะอันนี้ผมนิสัยแย่อย่างเงี้ยแหละแล้วแมสก็ไม่ขึ้นแล้วมันเสียใจทีหลัง แม่งไม่ได้ว่ะต้องมาปรับทัศนคติตัวเองหน่อยแล้วครับโอเคก็พรุ่งนี้มีนัดปั่นจักรยานอีกแล้วต้องตื่นแล้วแหละครับเพราะว่าเมื่อวานไม่ได้ไปเมื่อวานโดดเขานะครับโอเควิดีโอเนี้ยตอนนี้อัดไวหน่อยไม่ได้ดึกมากก็ สามทุ่มครึ่ง นะครับก็งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปนอนก่อนนะครับวันนี้จะนอนค่อนข้างเร็วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะดอมขาไม่ไหว นะครับโอเคฝันดีนะครับสวัสดีครับ